สมควรขายหมู
แสบแก้วหูไปมึง
พี่ขุนสู่กทม
เดี๋ยวถ้าใครร้องอีกกูจะฟาด
ตามคนห่วงมองลืมแม่ อย่าเพิ่งเก็บ
ทำไม
เผื่อใช้
พี่ขุน
ยาย
น้ำค้างทำได้ ไรข้อแม้ ลืมพระคุณแม่ จบมวน ทิ้งข้าวเขียวเขียว ทิ้งเขียวให้คอยปล่อยให้ แม่ครองคร่ำครวญ
พี่ต้องแต่งงานกับฉันนะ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 
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยอย่าเล้าหรือสิ
สมควรลงทุนเต็มที่
มันก็ต้องมีกันบ้าง
เพื่อหวัง ให้พี่เคียงข้างขอ รักจังพี่ขุนจ๋า
โอ้ยอะไรเนี่ยหนาเนี่ย
พี่จงกลับมา โดยด่วน
จัดการ
ฉันขายลูกหมูให้เขาเอง วันนี้ ไม่เจ๊งก็จวน
นี่มาหมูไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้พี่
ได้เลยจ้ะ
ไปก่อนไปเอาตังค์
เออ
อย่าลืมนะ
โอ้ยรู้แล้ว
โอ้ยมึงจะล้วงอะไรมานั่งหนาเนี่ย
พี่ขุนจ๋าพี่ขุนจ๋า
ไป